เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยน่าอิจฉามากนะคะ
อืม
เพราะว่าคุณมีรายรับหลายทางเหลือเกินนะคะ
อือฮึ
แสดงว่ามีเงินเข้าเยอะมาก
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงชาวราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนนี้นะคะ
เงินมีขามามาไปไปก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ
เงินมีขามามาไปไป สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยนะคะ อย่างที่เราบอกไว้เนาะนะคะ
อืม
ทำไมเราบอกว่าเงินมีขาไปมาไปไปจริงๆอ่ะเดือนนี้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยน่าอิจฉามากนะคะ
อืม
เพราะว่าคุณมีรายรับหลายทางเหลือเกินนะคะ
อืม
แสดงว่ามีเงินเข้าเยอะมาก แต่ รายรับเนี่ยแบบว่าเอ้ยทีละก้อนเล็ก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 
อืม
แต่เวลาย้ายไปอ่ะเอาออกอ่ะขาเข้า
เวลาออก
โอ้โหแบบก้อนใหญ่ตูมเดียวไอ้ที่เก็บมาอ้าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าเอ้ยเงินคุณมีขานะ
อืม
เวลาเข้าทีละขาแบบทีละเล็กเล็กเล็กพอออกที่ตูมเดียวเพราะงั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
บริหารจัดการเงินให้ดีอันดับแรกนะคะอ่ะเรื่องแรกนะคะ
ครับ
มีรายได้จากอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงจังหวะนี้นะคะ รายได้ของคุณอันดับแรกเลยก็คือนะคะ ทางไกลหรือต่างประเทศนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับทางไกลนะคะทำงานที่สายแบบว่าโลกนี้ไม่มีขีดจำกัดของสถานที่อันนั้นแหละ
อืม อืม ครับ
คุณจะได้เงินจากทางนั้นทั้งหมดนะคะ
อืม การติดต่อทางไกล
อือฮึ
เงินค่อนข้างโดดเด่น
ค่ะ
ใกล้ก็เด่นครับ
ใช่
ทุกๆการเดินทางนะครับทุกๆการติดต่อนะครับไม่ว่าจะ กับคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัว
ค่ะ
นะครับคนที่เราดูแลคนที่เราช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้หรือว่าช่วยเหลือเรามาก่อนหน้านี้
อืม
มีเกณฑ์ที่จะสนับสนุนกันมีเกณฑ์ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่วมกันผลประโยชน์ร่วมกันเดินทางร่วมกัน
อืม
ยิ่งถ้ามีเกณฑ์การเดินทางร่วมกับคนในครอบครัวหรือว่าทำธุรกิจกิจกรรมกิจการอะไรร่วมกับครอบครัว
อืม
แล้วมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอันนี้เงินค่อนข้างชัดเจน
อืม
อันนี้มุมของรายได้นะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ไปรายจ่าย
ยังไม่ไปเลยเพราะว่าใช่เพราะรายได้อย่างที่บอกเรามีหลายทางยังไม่หมดนะคะ
ครับ
สายที่เกี่ยวกับอย่างที่บอกเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าต่างประเทศนะทั้งต่างประเทศ
อืม ครับ
สายที่นะคะข้องเกี่ยวกับมรณะทั้งหลายมรณะก็คืออะไรนะคะของเก่าก็ได้นะคะสายที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานะคะหรือเดินทางไกลต่างประเทศก็ได้การติดต่อการพูดคุยก็ได้นะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
หรือแม้จะเป็นสายที่เด่นๆเลยก็เช่นสายที่แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคะการเงินการคลังนะคะการลงทุนหุ้นเทรดอะไรที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินอันนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ ครับ ในกรณีของเรื่องงานนะครับ ช่วงเนี้ยหรือว่าเดือนเนี้ย
อืม
ชาวราศีกุมภ์เนี่ยงานทับตัว
อืม
งานทับตัวงานท่วมหัว ซึ่ง ทุกๆงานมาพร้อมปัญหาทั้งหมดเลย
อืม
มันไม่ได้มาแบบเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย
อือฮึอือฮึ
มันมาเพื่อให้ชาวราศีกุมเนี่ยแก้ไข
ใช่
มันมาเพื่อให้ชาวราศีกุมเนี่ยลัดขั้นตอนลัดวงจร
อืม
มันกลายเป็นว่างานที่มาถึงชาวราศีกุมนี่1 2 3โดดไป5โดดไป6ย้อนมา4อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องทำแบบโยกไปโยกมาบางครั้งมันก็ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ย
เสียเวลา
เสียเวลา
ใช่
ปวดหัว
อืม
เครียดกังวลซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ช่วงเดือนนี้อย่างเดียวนะอารมณ์ของความเครียดความกังวลความกดดันเนี่ย
อือฮึ อืม
มันเป็นอีกเป็นปีๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ย ต้องบริหารอารมณ์ อยู่ตลอดเวลา
ใช่
นะครับโดยเฉพาะเดือนเมษาเนี่ยงานเยอะเป็นพิเศษ
อืม
นะครับงานที่เกี่ยวกับเพื่อน งานที่เกี่ยวกับการเดินทางงานที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงงานโดยตรงงานสายตรงของชาวราศีกุมเองเนี่ย
อืม
เยอะ เยอะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเคยรับผิดชอบอยู่1มันอาจจะ เบิ้ลไปเป็น3 หรืออาจจะ4บางคนนะครับชาวราศีกุมบางคนที่ก่อนหน้านี้รับผิดชอบเยอะอยู่แล้วเนี่ย
อืม
งานของตัวเองเยอะอยู่แล้วเนี่ยอาจจะรับผิดชอบมากเป็น5เท่า6เท่า
อืม
นะครับอาจจะเกิน limit ที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยกุม คุณทำเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
อืม
แต่คุณทำได้นะเอาจริงคุณทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวราศีกุมเนี่ยเดือนนี้ จะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทุกความขัดแย้ง จะอยู่ท่ามกลางข้อพิพาทในทุกๆเรื่องพิพาทขององค์กรของเพื่อนของผู้ใหญ่
อืม อืมอืม
ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนระหว่างเพื่อนกับผู้ใหญ่เนี่ยชาวราศีกุมจะอยู่ตรงกลางหมด
เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะนี้นะคะระมัดระวังในทุก step ของเรื่องงานเลยเพราะว่างานของคุณถ้าไม่ระมัดระวังหรือเกิดเหตุขึ้นมาปุบปับเนี่ยมันจะกลายเป็นงานนั้นน่ะแก้ปัญหายาวๆต่อเนื่องแต่มีข้อแม้สำหรับท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายเทคโนโลยีสายสื่อโซเชียลออนไลน์โอ้โหช่วงนี้แบบมีคอนเทนต์เก่าให้ได้ทำหัวไบต์และไล่เรียงไปเขาเรียกว่าทำงานเยอะแยะมากมายไม่รู้จบนะคะแล้วงานนั้นก็ส่งผลดีในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสายนี้เลยแบบยาวๆค่ะมีงานทำยาวๆถ้าเป็นแบบสาย
ถูกต้อง ครับ
รับงานเป็นจ็อบไปแล้วโอ้โหคุณมีงานรันยาวเลยนะงานเยอะงานแยะนะเพราะงั้นถึงบอกว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีของคุณในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วชาวราศีกุมที่คาดหวังชื่อเสียงนะช่วงปลายเดือนเนี่ยชื่อเสียงปังมาทีเดียวเลยนะดังเลยนะมีชื่อเลย
นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
คราวนี้ในเรื่องที่เรา เน้นไว้กักไว้ในเรื่องของ <laughs> เงินเมื่อตอนต้นเราพูดว่าเงินมาใช่ไหม
ใช่
ตอนปลายเราจะปิดที่เงินไปแล้วอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับมันเป็นรายได้ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะยิบย่อยยังไงก็ตามเนี่ยมันจะสะสมมาทีละขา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 แต่ตอนออกมันมัดรวมกันแล้วออกขาเดียว
<laughs> อืม อืม ใช่ ใช่
นะครับโดยเฉพาะ อะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน บ้านที่อยู่ครอบครัวอันนี้มันออก
อืม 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 เยอะเยอะที่สุด
ก้อนใหญ่มาก ใช่ครับแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นการออกแบบลงทุน
อืม
ออกแบบซื้อทรัพย์สิน
ซื้อเออ
ออกแบบได้ทรัพย์สิน
เออ
มันเป็นการออกแบบก้อนใหญ่
อืม
แล้วได้เลยไง
ใช่
อารมณ์แบบว่าเฮ้ยบ้านหลังใช่บ้านหลังล้านหนึ่งเงินสดเลยเทล้านหนึ่ง่
ซื้อสดอ่ะ ใช
นั่นก็หมายความว่ามันมีแรง support จากส่วนอื่นมาช่วยด้วยถ้าชาวราศีกุมภ์ต้องการจะได้ทรัพย์สินต้องการมีบ้านมีที่อยู่
ใช่ อืม
แล้วเราเก็บของเราได้ในระดับหนึ่งสะสมไว้ได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ต้องการจะเท
อืม
แสดงว่าครอบครัวช่วยผู้ใหญ่ช่วยเพื่อนช่วยสังคมช่วย
อืม อืม อืมใช่ค่ะ
ทำให้เราสามารถซื้อทรัพย์สินหรือว่าลงทุนก้อนใหญ่ๆเป็นเงินสดแบบไม่เป็นเครดิตได้เลย
ใช่
ครับ
ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรที่เกี่ยวกับอุบิเหตุหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยตัวเราเองนะคะอืม
ครับ อืม ครับ ครับ สุขภาพของชาวราศีกุมภ์เดือนเมษายนนี้นะครับอยู่บริเวณใบหน้าลำคอ
อืม
ระบบการกินระบบทางเดินอาหารต่างๆคอเจ็บคออักเสบ
อืม
อันนี้ประมาทไม่ได้นะอาหารติดคอก้างติดคออะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์นะครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่ ใช่ บอกเลยปุบปับเลยนะอันตรายนะคะเพราะงั้นอ่ะหนึ่งทานอาหารพวกก้างพวกกระดูกเนี้ยระมัดระวังทานรีบๆระมัดระวังนะคะอืม
อืม อืม หวัดลงคอเสียงแหบเสียงหายอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้นะครับ
อืม อืมใช่
ไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่โอกาสที่จะเป็นมากมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือพวกต่อมต่างๆที่อยู่ใต้คอถ้าชาวราศีกุมภ์เคยมีปัญหาสุขภาพพวกต่อมไทรอยด์ต่อมทอนซิลอะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นแต่ว่าถ้าเป็นเป็นหนักตรงนี้ถ้าเป็นเป็นหนักสงกรานต์ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆไม่ได้ไกลมากก็แสดงว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์การเดินทางไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหว้สาพ่อแก่แม่แก่อะไรเงี้ยปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยไปกราบพ่อกราบแม่มีเกณฑ์ตรงนั้นในระหว่างที่เดินทางระหว่างทาง
อืม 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 อืม
มูไปด้วยไหว้ไปด้วยแวะตรงไหนเจอตรงไหนที่ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเห็นแล้วสะดุดตาแวะไหว้ซะหน่อย
อ่า
พอปลายทางของเราก็คือถึงบ้านถึงครอบครัวใหญ่เราก็ ขอขมาขอพรมาพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยก็จะดี
อืม ค่ะขอเรื่องอะไรเรื่องเงินเลยนะเซนส์เราตอนนี้นะราศีกุมอ่ะแรงเป็นพิเศษนะ
อืม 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 ครับ
เรื่องเงินเนี่ยเอออันไหนมันจะเป็นรายได้อันนี้ขอแล้วได้แน่เลยอันนี้มัน
ครับ
เราทำแล้วมันต้องได้แน่เลยเนี่ย
อืม
นะทำบุญนะคะอุทิศให้แล้วก็ขอเลยเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลู่ทางที่จะทำให้คุณมีรายได้ลาภผลเงินทองในช่วงนี้จัดไปในช่วงสงกรานต์นี้รับรองไม่พลาดค่ะ
อืม อืม ครับ รวมถึงเรื่องโชคลาภแล้วก็งานใหญ่ๆในช่วงปลายเดือนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
วันที่30เมษายนนี้นะครับ
อือฮึ
ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในทางโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีเข้าราศีพฤษภเนี่ย ของชาวราศีกุมภ์เนี่ย
อืม
จะมีเกณฑ์อยู่เกณฑ์หนึ่งชื่อว่าปฐุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนั่นก็หมายความว่าการเงินของชาวราศีกุมภ์จะเข้าสู่เกณฑ์ความมั่นคงในรอบ12ปี
อืม ใช่ค่ะ
หลังจากชาวราศีกุมภ์บางคนเนี่ยกระด้องกระแด้ง
อืม
กระด้อกระเดี้ยมา 2-3 ปี
ใช่
นี่แหละช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่จะโดดเด่นที่สุดแล้วก็ดีที่สุด
เอาง่ายๆอ่ะปีหนึ่งอ่ะคุณเตรียมเลยรับเงินรับโชคไปเลยทั้งปีนะ
นะครับ ครับ เราจัดพิธีนะครับบวงสรวงรับส่งดาวพระพฤหัสบดีนะครับรวมถึงมีพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตาเสริมราศีนะครับถ้าสนใจ เป็นเจ้าภาพจุดเทียนเสริมดวงนะครับสามารถติดต่อหรือว่าขอข้อมูลเราได้ทาง LINE แอดได้เลยนะครับ LINE แอดของเราก็ @ams9 นะครับติดต่อกันไม่ได้เลยครับ
อย่าลืมนะคะเขาบอกเลยว่าราศีกุมภ์เนี่ยปีนี้พระรหัสย้ายของคุณเนี่ยเกณฑ์พิเศษมากๆนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งเงินทั้งโชคลาภทั้งทรัพย์สินนะคะ
ครับ ใช่ครับ
มาเต็มแน่นะคะ
มาปิดกันที่ตัวเลขนำโชคประจำเดือนเมษายนของชาวราศีกุมภ์ครับ
ใช่ค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะเอาเป็นสัญลักษณ์ของตัวคุณเองด้วยนะคะอ่ะแนะนำนิดนึงทริคนะคะให้แล้วจะได้รับนะคะแล้วที่สำคัญจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่อันนี้ สอดคล้องกันเลยนะคะกับดาวพฤหัสที่คุณกำลังจะรับเลยเพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แล้วหมายเลขนำโชคสำหรับเดือนนี้คือ14ค่ะ
ครับ เลข1เลขแห่งชื่อเสียงนะครับของชาวราศีกุมภ์เลข4เป็นเลขของบริวารทุกๆการติดต่อทุกๆการเข้าสังคมหรือทุกๆผลประโยชน์ทุกๆการดีลผลประโยชน์นะครับแนะนำให้อิงเลข1กับเลข4เข้าไว้
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะเงินขอให้นะคะมีขาเข้ามาทุกทิศทางแล้วก็ถ้าออกก็ขอให้ออกน้อยๆแล้วกัน
ครับ ครับ สำหรับผมนะครับชาวราศีกุมภ์ขาเข้าขาเดียวเลยครับไม่ต้องมีขาออกนะฮะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เยอะๆนะครับชาวราศีกุมภ์ฝากคอนเทนต์ดาวพฤหัสบดีย้ายของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ